ป๊าดพี่น้อง ได้อีหยังมาแน่นี่ แนวกินคือหลายแท้ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าได้อีหยังมาแน่ ต้องหันโทร มื้อนี้บ่ได้ไปกินร้านเด้อพี่น้อง โทรสั่งให้เขามาส่ง ร้านเดิมนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ร้านโปรด อันนี้ส้มตำเด้อนี่ค่ะ ส้มตำ ส้มตำบัดนี้ มื้อนี้เอาอีหยังเนาะนี่ เอาสั่งเมี่ยงปลาเผา อ๋อ เพิ่นมีบักเขือยาวนำติพี่น้อง เมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลาเผา สั่งเมี่ยงปลาเผาเด้อนี่พี่น้อง ปลา อันนี้ปลาเผา โตบักใหญ่เลย ปลาตัวเบ้อเร่อเลย ปลาเผา ปลาเผาตัวอย่างใหญ่เลย แบบนี้อีหยังอันนี้
You want me to do that for you?
อ่าฮะ Yeah, you can do that for me. อันนี้ลาบเป็ดเด้อพี่น้อง ลาบเป็ด ลาบเป็ด ข้าวเหนียว ป๊าด ข้าวเหนียวได้ตั้งหลายเลย ข้าวเหนียว <laughs> กินจักคนนี่พี่น้อง
I don't think we have enough food. I'm worried, honey. We don't
กินจักคนนี่ โอ้ อันนี้หมูทอด
Oh, thank you. Thank you.
หมูทอด อันนี้
No.
ยำปลาดุกฟู อันนี้น้ำยำปลาดุกฟู อันนี้เมี่ยงปลาเผา แกะใส่จานก่อนพี่น้อง เมี่ยงปลาเผา ป๊าด กินจักคนน้อนี่ <laughs> สั่งอาหารมาปานว่าสิกิน อันนี้เมี่ยงปลาเผาเด้อพี่น้อง เมี่ยงปลาเผาตัวเบ้อเร่อเลย เมี่ยงปลาเผา โอ้ Honey, dinner ready? Honey?
Hello, welcome to Quiz
Honey, can you hear me?
I'm Jess, and today I
Yeah, well, I was just waiting for you to get through filming.
Yeah. Uh-huh, it's ready.
But I couldn't eat it because you were filming.
<laughs> ก่อนสิกินพี่น้อง ก่อนสิกินนี่ สามีทุกบ้านต้องเข้าใจด้วยเนาะพี่น้อง ก่อนสิกินนี่ ต้องให้ภรรยามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก่อนเด้อพี่น้อง สมัยนี้ ก่อนสิได้กินข้าวนี่ บ่แม่นว่าสิได้กินเลยเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วสิได้กินเลย บ่แม่นเด้ เสร็จแล้วต้องมาถ่ายวิดีโอก่อน ค่อยสิได้กินข้าว อันนี้ก็น้ำจิ้มเมี่ยง เพิ่นให้มาทั้งสองถุงเลย ทั้งแบบเปรี้ยวแบบหวาน มีผักพร้อม คนรอกินก็รอกินนะพี่น้อง ผู้ถ่ายก็ถ่ายบ่ทันได้เสร็จ เออ เพิ่นว่าต้อง 3 นาทีก่อน <laughs> ผู้รอกิน <laughs> ชีวิตครีเอเตอร์พี่น้อง <laughs> เอา บัดนี้สิไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน